มาดูเรื่องนี้กันบ้างครับ เป็นความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้าหลายฝ่ายอุตส่าห์เฝ้าจับตาการประชุมดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่นะครับเมื่อวานนี้ที่มีนายกเป็นประธาน ปรากฏว่าตั้งอนุกรรมการขึ้นมาศึกษาข้อกฎหมายอีก สามสิบ วัน เรื่องนี้ก็เลยทำให้นางสาวศิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลซัดเลยครับว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายเป็นการเตะถ่วงเวลาของรัฐบาล
ตอนนี้เนี่ยความเป็นไปได้มันเริ่มริบหรี่ลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ที่ทุกวันนี้ที่ทำอยู่มันก็เหมือนเป็นเพียงแค่การถ่วงเตะถ่วงไปเรื่อยๆถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะคะ
นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนะครับบอกว่าความเป็นไปได้ของดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยริบหรี่ลงเรื่อยๆ ทุกวันนี้เป็นแค่การเตะถ่วงเวลา ย้ำว่าอยากให้มันชัดเจนว่าจะทำหรือไม่ทำกันแน่ ยิ่งยื้อไปเรื่อยๆ ยิ่งเสียโอกาส คุณศิริกัญญาบอกว่าการแถลงของนายกเมื่อวานนี้เหมือนย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น เริ่มที่ศูนย์นับหนึ่งใหม่เลย กลายเป็นว่าไม่มีความแน่ชัดแล้วว่าสรุปจะออกเป็นพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังไปกู้เงินไหมหรือว่าจะเปลี่ยนไปใช้แหล่งเงินอื่นอีก รวมถึงกลุ่มเป้าหมายที่ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง หากได้รับความคิดเห็นอื่นๆจากฝ่ายอื่นเข้ามาอีกเนี่ยคุณศิริกัญญาก็เลยมองว่ามันเป็นเหมือนการพายเรือในอ่างวนอยู่ตรงนั้นไม่จบสักที
ทีนี้มีช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นะคะ คุณไหมก็ร้องเพลงรอค่ะ ของสุเทพวงศ์กำแหง เนื้อความเนี่ยเธอร้องท่อนนี้นะบอกว่ารอแล้วรอแล้วรอไม่สิ้น รอจนใกล้ดับถมทับแผ่นดินแผ่นฟ้าเป็นท่อนนี้นะคะคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นการสื่อถึงโครงการเงินดิจิทัลรัฐบาลหรือเปล่า
อืม